งานวันนี้งานทางด้านของ CSR ของบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะปกติเราก็จะจัดกันทุกๆไตรมาสนะครับอย่างน้อยก็เพื่อ เสริมสร้างให้ทางด้านของ น้องๆทุกคนในบริษัทเนี่ยได้รู้จักคำว่าแบ่งปันนะครับได้รู้จักคำว่าเราจะทำให้สังคมเราอยู่ดีมีสุขได้อย่างไรตามวิชั่นของบริษัทนะครับก็เพราะฉะนั้นทุกแห่งหนใดที่ทางกลุ่มบริษัท PTG เข้าไปลงทุนนะครับเราก็จะพยายามที่จะดูแลชุมชนสังคมที่อยู่ในบริเวณนั้นๆนะครับตลอดจน สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับหรือการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับเพื่อมุ่งหวังว่า ในอนาคตข้างหน้า นะฮะสังคมเองสิ่งแวดล้อมเอง ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับซึ่งปัจจุบันเองเราก็จะเห็นภาวะโลกร้อนมันค่อนข้างจะ มีผลกระทบกับพวกเราค่อนข้างสูงนะครับน้ำท่วม นะครับพายุนะครับซึ่งตอนนี้น้ำท่วมเนี่ย ก็ภาคเหนือก็เริ่มมาแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เริ่มไล่ลงมาภาคอีสานนะครับไปภาคใต้ตามลำดับนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เกิดจากภาวะโลกร้อนเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นสิ่งที่ เรา ให้ความสำคัญนะครับในขณะเดียวกัน ชุมชนเข้มแข็งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันควรจะต้องอาศัยความร่วมมือนะครับก็เราก็ ในฐานะที่เข้าไปลงทุนอยู่นะครับก็ขอเป็นตัวช่วยสนับสนุนนะครับหรือว่าความเดือดร้อนอย่างเช่นทาง บริษัทเองก็มีโครงการอย่างเช่นช่วยเหลือเกษตรกรรับซื้อผลิตผลอะไรพวกนี้ซึ่งกิจกรรมพวกนี้มันเป็นกิจกรรมที่เราทางกลุ่มบริษัท PTG ให้ความ สนับสนุนมา ด้วยกันตลอดรวมทั้งพี่ๆทางด้านสื่อมวลชนอะไรต่างๆก็ได้ร่วมมือลงแรงร่วมกันนะครับในการที่จะช่วย สังคมของเราเองให้มีความอยู่ดีมีสุขนะครับก็กิจกรรมอย่างเงี้ยเราก็จะจัดไปอย่างน้อยก็ปีละครั้ง เดี๋ยวไตรมาสหน้าเราก็มองว่าโอเคก็จะมาอาจจะเป็นที่จังหวัดกระบี่เพราะว่าบริษัท ก็มีโครงการปลูกป่าชายเลนที่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็มุ่งหวังว่าก็จะได้รับความสนับสนุนจากพี่ๆเหมือนเช่นเคยนะครับ ไอ้กิจกรรมพวกนี้ เราไม่เหมือนกับกิจกรรมที่เราไปปลูกเหมือนที่ผ่านๆมาปลูกป่าชายเลนมันจะเป็นกิจกรรมที่ป่าชายเลนตรงนั้นมันเป็นกิจกรรมของกลุ่มบริษัท PTG เลยที่ต้องดูแลไปตลอด10 ปี นะครับซึ่งจะต้องปลูกป่าแล้วทางด้านของชุมชนก็ต้องมีส่วนร่วมในการดูแล แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเช็คทุกปีว่า มันเหลือกี่ต้น มันก็จะมี limit การันตีกันว่าจะต้องไม่น้อยกว่านี้นะสูญเสียได้เท่าไหร่และต้องปลูกซ่อม นะครับเพื่อหวังว่า10 ปีข้างหน้าเราก็จะมีป่าชายเลนที่มากยิ่งขึ้นนะครับกิจกรรมพวกอย่างเงี้ยฮะเราก็บอกว่า มันต้องความร่วมมืออาศัยความร่วมมือเรา หลายๆฝ่ายงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มุ่งหวังว่าพี่ๆเองก็ได้ไปมีส่วนร่วมนะครับเราจะต้องสร้างสรรค์สังคมที่ดีนะครับแล้วก็จะทำให้ประชาชนของเรา นะครับรวมๆกับเพื่อนๆพี่ๆของเราก็จะได้อยู่ดีมีสุขไปด้วยกัน นะครับ